มีรถกระบะตัวยกสูงโรงงาน รถบ้านแท้เจ้าของใช้งานมือเดียวมาแนะนำสภาพสวยๆเลยนะคะ เจ้าตัวนี้เป็น Mitsubishi Triton Plus สองจุดห้า VG Turbo ปี สองพันสิบเอ็ด เครื่องยนต์ดีเซลเกียร์ธรรมดาค่ะ รถคันนี้เลขไมล์วิ่งอยู่ที่ สองแสนหนึ่งพันสี่สิบห้า กิโลเมตรนะคะ เป็นรถกระบะตัวสูงโรงงาน เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้า เครื่องยนต์ดีสมบูรณ์อัตราเร่งดีนะคะ เครื่องเสียงติดตั้งจอ Android พร้อมกล้องถอยให้เรียบร้อย ภายในสวยสะอาดกลิ่นหอมๆ เบาะไม่ขาด แอร์เย็นฉ่ำนะคะ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบสมบูรณ์ กระจกขึ้นลงได้ครบ ช่วงล่างดี คัสซีไม่ผุ กระบะไม่ผุ ไม่มีสนิมค่ะ เจ้าของดูแลรักษาอย่างดี รถขับขี่ดีมากนะคะ เดินทางไกลได้สบาย ไว้เข้าไร่เข้าสวนได้ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อน ท่านไหนหารถกระบะไว้ใช้งาน รับไปใช้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ เล่มเอกสารพร้อมโอน ภาษีปี หกสิบเก้า สนใจนัดดูรถหรือลองขับได้ที่นวมินทร์ซอย เจ็ดสิบสี่ หรือโทรสอบถามขนมเพิ่มเติมที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สาม เจ็ด แปด แปด หนึ่ง หนึ่ง นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ